เรียกแต่บอยมาให้เขาเสีย
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผม อั่งเปานะครับ
ลูกแม่
ผมเพิ่งถ่ายคลิปอะครับ เอา เออแล้วก็อยู่กับเอิร์ธคุงครับคอเล่นพีบีอยู่ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ โอเคครับ ผมมาเล่น Minecraft อยู่ครับ โอ้ถ่ายคลิปอยู่แล้วนี่
ไหนไหน อืม
เออครับท่านผู้ชม ผมเพิ่งถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ขอโทษขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมเพิ่งถ่ายถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกครับ ครับ คุณคงไม่ได้ยินหรอกครับ ผมเป็นเพื่อนกับเอิร์ธคุงครับ
โยโยโย
แล้วผมจะมาพามาดู skin ผมนะ ผมเป็น skin กรูนะครับ ในเรื่องโตเกียวกรูครับ ว้ายซอมบี้ เออดูเราดีเราเจออะไรเจอลาวา ผมก็ไม่ใช่คนดังเท่าไหร่ครับ วันนี้ผมก็แค่จะมาเล่น Minecraft เฉยๆครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรตื่น ผมไม่มีรู้จะทำอะไรตื่นเต้นครับ แต่วัน อาทิตย์กับวันจันทร์เดี๋ยวผม ถ่ายคลิปครับ วันพรุ่งนี้กับวันจันทร์ครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิป ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ยสัตว์กูเกือบเข้าประตู เออผมว่าไม่มีใครมาเล่นเซิร์ฟผมหรอกครับ ผมขอไปเตรียมอาหารกันนะครับ แล้วผมจะไปประตูนรก อันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รู้ไหมครับ ผมเล่นภาคอะไร ไม่รู้ เหรอครับ ผมเล่นภาค ภาค ภาค ภาคหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ดนะครับ
คิดยังไงคือ
เออผมก็จะขโมยของของเพื่อนผมครับ
อืมขโมยของกู
ผม จะขโมยลูกธนูด้วยครับ เพราะผมมันเกรียน ดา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน อืมตืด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  ลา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  ลาลาไอเอิร์ธก็ขอของแกหน่อยนะเพราะแกไม่
ไม่
แกไม่มาเล่นเซิร์ฟเขาหรอก
ไม่
เขาจะเล่นคนเดียวเซิร์ฟนี้อ่ะ อ่ะผมก็จะไปประตูนรกแล้ว
แล้ววันจันทร์จะจะเล่นหรอแล้วพวกเขาจะเล่นอะไรล่ะ
ก็เล่น map จบไหม เออง่ายๆเล่น map ผมก็กำลังจะเข้าไปนะครับ เออ โอเค เข้าไปแล้ว โอ้ what the อืมผมก็งงมันแหลกอะมันแหลก ผมก็เจอซอมบี้ไอ้ซอมบี้มาได้ไง ซอมบี้ อืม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 มึงเอาไปเลย มาพวกเราก็จะไปไกลๆนะครับ โอ้ยลาวาสัตว์กูจะตาย โอ้ยเกือบตายครับท่านผู้ชมผมเกือบตาย ไอเอิร์ธไอเอิร์ธแกปิดเดี๋ยวแกแกผ่อนเสียงหน่อยดิเขาถ่ายคลิปอยู่ อู้นี่ไงผมเจอ pig ซอมบี้ครับผมเจอ
เล่นอยู่เหมือนกัน
pig ซอมบี้ เอ้ยเอาไปเด็ก อืมอืม pig ซอมบ้า เร็วๆไอเอิร์ธเขาถ่ายคลิปอยู่
เขาเล่นกันอยู่
ฮะ
เล่นอยู่เนี่ย
เอ้ยแค่ปิดเสียงอ่ะ โอ้เขาไม่ปิด
จะไปไหน
ปิดเสียง มา
เองดิ
ลดเสียงลงอ่ะอุ้ยใครตีวะ โอ้ยปากกาโฮอ๋อ what the fuck see โอ้ย นี่มึงตายซะบักปากกาฮี่ เออผมก็ได้ไปสู้กับ monster นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็แค่จะมาพา เอาชีวิตรอดที่นรกครับ
ต่อ
อะไร
มา มันดับด้วยเหรอ
หืม
ลงไปแล้วว่ะ
ทำไม
เดินเลย
ยายเอิร์ธ ยังไงผมก็เจอพี่ซอมบี้ยาจ้า จ้า จ้า
เดี๋ยวจะถ่ายอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูแกถ่ายนะ
อู้ยา
ดูจะถ่ายอยู่
โอ้ยนี่
ตู้ไหมอะ
โอ้ โอ้กูจะตาย
อย่าชวนเข้ามาแค่นี้
ทำไมอ่ะ
เข้ามาเล่นด้วยนึกว่าจะมาเล่นเล่นที่อะไร
เรียนอะไร
เออไงจะชวนเข้ามาเล่น
อย่าขัดจังหวัดเอ้ยอย่าขัดจังหวะพูดผิด
ทำไมอ่ะจะขัดมีปัญหาไหม
ไม่ มี
อะไรพูดมา
ไม่มี
ก่อนตีน
เออนั่นไงผมเออ what the เออนี่
เอออันนี้ประสาท
โอ้ขุดหิน ขุดนี่ก่อน ท่านผู้ชมผมก็จะไปเข้าไปปราสาทนะครับที่คุณเอิร์ธบอก ผมจะไปหาของที่นั่นนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีของ
มีมันมีกล่องอยู่นะ
ไม่มี
เอ้าไอเอิร์ธอย่ามั่ว
มีเออไม่มี
มี โอ้ยมีมีอะไรเขาเคยเข้าไป
ไม่มี
เขาเคยเข้าไปภาคนี้ไม่มี
ไม่มี อืมไม่มีของ
ควาย ผมน่าจะติดระเบิดมาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ที่จะจังวะ ว่าเขาติดตาม้
โอ what the
บอกว่าไปติดตามช่องเขาเยอะๆ
โอ้ย เออ ท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านผู้ชมสงสัยไหมว่าทำไม ผม
เหี้ย
กากขนาดนี้ รู้ไหม ทำไม ถ้าเป็นคนอื่นนี่ป่านนี้เขาผลิตบ้านอะไรใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่มานรกโง่ รู้ไหมครับ เพราะผมไม่มีอะไรทำครับ ผมเพิ่งถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกผมก็ไม่รู้อะไรครับ โอ้ย เอาตาพอถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ ถ่ายคลิปอยู่ เออผมก็จะเข้าไปในปราสาทนะครับเออทำไม ทำไมโง่จังวะ อู้จะตกจะตก ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านอยากติดต่อผมก็ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรนะครับ เออแต่ถ้า จะโทรมาท่านท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าเพิ่งโทรนะครับค่อยโทรตอนดึกๆเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าอย่าตีหนึ่งตีสองครับมาเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า หกครับ โอเคครับ อืม ไอหมูบ้า แล้วทำไมกูไม่เข้าไปใส่ อู้ what the fuck สิ ว่ายลาวาไปไหมวะ อ่ะผมก็กำลังเข้าปราสาทนะครับโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวกลัวตกกลัวตก อืม เดินเลย อู้ อู้ เออ ถ้าคลิปมันยาวก็ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สต็อปไปก่อนแล้วก็ไปซื้อขนมกินแล้วก็ได้นะครับถ้าคลิปมันยาวผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะถ่ายไปถึงไหน อุ้ยอุ้ยควายควายควาย โอ้ผมก็ไม่เจอปราสาท พอผมเข้ามาเป็นปราสาทแล้วแต่ผมขุดนี่แหละ อุ้ยอุ้ยปากปากกาเขี้ย ขุดไปต่อก็ได้ ตะลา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 อู้ ไหนมีปากกาตัวเหี้ยไหม อู้ เสียวเสียว เสียวอ่ะ
ไม่บอกเขาติดตามช่องเขาด้วย
เออคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ติดตามช่อง เค เค แซด ด้วยนะครับ เขาก็ถ่าย ครับเขาก็เป็นเพื่อนกับผมครับ แต่ว่าไม่ได้ขายคลิปเป็นครั้งแรกนะครับเขาบอกอย่างนี้เขาเป็นเพื่อนกับพี่เวฟครับ เขามีเฟซพี่เวฟด้วยนะครับอู้อุ้ยสัตว์เอ้ย แม่งแล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะ นี่ไงครับท่านผู้ชม เออจึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ผมมาเข้ามาปราสาทแล้ว โอ้ ตัวเหี้ย โอ้โอ้ตกใจ อ๋ออ๋ออ๋อควายใกล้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 วันนี้แน่นี่แน่โอ้ยจะตายแล้วโอ้ เอ้าโอ้ what the เออผมก็จะถ่ายคลิปแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านผมก็จะขายคลิปแค่นี้ครับไม่ได้เยอะมากมายมากครับ เออก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพลง speed เพลง speed
เออกูตาย